กระดุมจิ๋วผู้ฟังเรื่องเล่าและการผจญภัย เสื้อโค้ทตัวโปรดของใครคนหนึ่ง แต่เมื่อวานนี้เอง จิ๋วก็หลุดออกมาจากเสื้อโค้ทตัวนั้น ฉันหลุดออกมาแล้ว จิ๋วคิด ฉันจะไปไหนได้นะ ฉันไม่เหมือนกระเป๋าที่ไปได้ทุกที่ ไม่เหมือนรองเท้าที่วิ่งได้เร็ว แต่บางทีการหลุดออกมาอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางก็ได้ แล้วลมพัดมาเบาๆพัดจิ๋วให้กลิ้งไป กลิ้งไปเรื่อยๆ ผ่านก้อนกรวด ผ่านใบไม้แห้งจิ๋วรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยกับทิศทางที่ไม่คุ้นเคย จิ๋วกลิ้งไปหยุดอยู่ตรงหน้าด้วงตัวหนึ่งที่กำลังมุ่งมั่นเดินไปข้างหน้า สวัสดีเจ้าด้วง จิ๋วคิดในใจ นายกำลังจะไปไหนนะ ด้วงน้อยชื่อปีกไม่ได้ยินเสียงจิ๋วแต่ก็เดินชนจิ๋วเบาๆ ทำให้จิ๋วกลิ้งขึ้นไปอยู่บนหลังของมัน ปีกเดินต่อไปอย่างไม่รู้ตัว พาจิ๋วออกเดินทางไปในโลกกว้าง จิ๋วเกาะหลังปีกแน่น ได้ยินเรื่องราวของพื้นดินที่สั่นสะเทือนจากฝีเท้าของสัตว์ตัวเล็กๆ เรื่องราวของกลิ่นดอกไม้ป่าที่หอมกรุ่น และเรื่องราวของแสงแดดที่สาดส่องผ่านใบไม้ ทันใดนั้นปีกก็หยุดชะงัก มีลำธารเล็กๆขวางทางอยู่ปีก พยายามจะเดินข้าม แต่กระแสน้ำแรงเกินไป จิ๋วคิดว่าเราจะข้ามไปได้อย่างไรนะ จิ๋วเห็นใบไม้แห้งลอยมา จึงกระซิบเบาๆ ในความคิดของเขา ปีก ใช้ใบไม้นั่นสิ ปีกเหมือนจะรับรู้ มันเดินไปดันใบไม้ให้ลอยมาใกล้ แล้วทั้งคู่ก็กระโดดขึ้นไปบนใบไม้ ลอยข้ามลำธารไป เมื่อถึงอีกฝั่งปีกก็เดินต่อไปในป่าจิ๋วกลิ้ง ลงจากหลังปีกอย่างนุ่มนวล ขอบคุณนะปีก จิ๋วคิด นายพาฉันไปผจญภัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย จิ๋วรู้แล้วว่าการหลุดออกมาคือการได้ออกไปฟังเรื่องราวของโลกใบใหญ่ใบนี้